อโยอโย อีโทงเทงนะคะโทงเทงโทงเทง มาฟังนะแล้วก็สันตติกุลที่ถามว่า ไอ้เป๊ปซี่มันบอกว่ามันไม่ได้บอกใช่ไหมว่ามันเอาชื่อมาให้เพราะฉะนั้นนะจะได้เคลียร์และหูตาสว่างกันซะเพราะว่า ถ้ามัวแต่คึกคักจึกจักไม่ส่งเอกสารให้เจ๊ใหม่ชลวัน อีป้าหยาดก็จะเป็น คนโกหกตอแหลหลอกลวงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะโลกโซเชียลใครตอแหลหลอกลวงไม่ยอมรับความจริงลุกขึ้นมานั่งหีเน่าๆติดโซฟาทั้งที่หลักฐานชัดขนาดนี้ ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาญาณเอาเองว่าเห็นหลักฐานขนาดนี้ทั้งไอ้เป๊ปซี่ทั้งอีโทงเทงมีทั้งเฟซบุ๊กอีโทงเทงไลน์ไอ้เป๊ปซี่ขอบกราบขอบคุณนู่นเนี่ยและแนะและเสียมว่าวิธีจะปราบอีสะเด้าลมต้องปราบยังไงพร้อมชื่อนามสกุลแล้วก็เทคนิคการบอกว่ามันต้องโดนแน่ๆแล้วก็บอกว่าเบื่อหน่ายอีสะเด้าลมขี้โมนะคะทำอะไรก็ไม่ได้ต้องไปหยาดคนเดียวไอสัตว์แล้วก็ชมกูด้วยนะอีโทงเทงกับไอเป๊ปซี่นะสันก็รอชมละกันนะคะเดี๋ยว อ่าส่งให้เจ๊ใหม่อ่าออกมานะคะจะได้ไม่ต้องกลัวการว่าโอ้ยมันจริงไม่จริงเพราะเรื่องแฉความจริงนะทำให้สังคมหูตาสว่างแต่ว่าใครจะยอมรับความจริงหรือจะยอมแดกหญ้าต่อไปอันก็เรื่องของคุณคุณนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะเจ๊ใหม่กำลังดูตรวจเอกสารก่อนเราจะเอาขึ้นให้ชมนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดสับตะไคร้กดใบมะกรูดแล้วก็มีสติด้วยอย่ามัวแต่แดกหญ้าเข้าข้างอีโทงเทงแล้วก็ลุมใส่ร้ายอีหยาดนะไม่งั้นเดี๋ยวอีหยาดจะแฉออกมาเรื่อยๆนะเพราะอีหยาดนะพูดจาไม่เพราะหรอกไม่สละสลวยด้วยพูดไปตามความเป็นจริงไม่เหมือนอีโทงเทงนมยันยานหอยเน่าๆหลักฐานชัดเจนอย่างนี้มึงยังกล้าใส่ร้ายกูนะอีโทงเทงเอ้ยไอ้แป๊บซี่อีกนะนี่แหละที่ทำให้กูเบื่อไง เบื่อบางที เอฟ ซี บางคนก็แต่สวดตอรดตอแหลนะคะเออไปโดนเขาลอกอีกแล้ว ก็คลิปนี้ก็จะฝากรวมนะไอ้พวกหน้าหีหน้าหมอยหน้าแตกเหมือนกันไอ้ชาวกล้วยก็หยุดขี้โม้ได้ละมึงอะก็ควายนะหลอกลวง เอฟ ซี ไปเท่าไหร่กี่แสนแล้วจ๊ะแล้วคดีไหนชนะเขามั่งไอ้เหี้ยเป็นโจทย์ก็โง่นะคะทำให้ศาลต้องยกแล้วก็ต้องเสียเงินฟ้องใหม่โอ้โหแม่ เอฟ ซี คงภูมิใจมากเนาะที่ลงทุนลงเงินให้มึงอ่ะนะแล้วก็เสียมนะให้แม่ เอฟ ซี กูดูว่ามึงเก่งกว่านะโอ้ยฉลาดกว่าไอ้สัตว์นะขอเงินค่าทนายตั้งแต่พิมพ์นิ้วมือยางลงเตี้ยมไอ้สัตว์เดรัจฉานแล้วตอนนี้แหมแหมแหม ที่เขาช่วยมึงกูรู้สึกว่ามึงจะเสือกแทนแม่ เอฟ ซี อ่ะให้กูถามจริงๆเถอะมึงเป็นอะไรกับแม่ เอฟ ซี นะ ฮะ มึงเป็นอะไรกับเขาเป็นน้องเป็นญาตินะเหมือนอีส้วมแตกไหมออกมาอุปโลกว่าเป็นญาติเป็นน้องสาวแล้วนี่มึงเป็นญาติทางไหนกับเขานะ ฮะกูก็งงแล้วเพราะกูก็เห็นญาติหน้าตาเขามีแต่หน้าตาดีๆไม่ได้ชั่วอัปปีดำคือลือเหมือนมึงมึงน่ะเหลือไปเกาะกินเขาหรือเปล่านะผัวเขาก็รูปหล่อหยุดได้หยุดแล้วได้ข่าวว่าแม่ เอฟ ซี หลายคนก็หูตาสว่างแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เฉาก๊วยนะมึงไม่ต้องมาอ้างหรอกนะว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อกลุ่มเขาไม่ได้ปลื้มกูเขาช่วยพระไอสัตว์ช่วยพระก็หยุดกันได้แล้วนะกูว่าแม่ เอฟ ซี นะเขาหยุดตั้งนานแล้วนะการช่วยพระเงินทำบุญก็เงินเขาแต่มึงคอยเสี้ยมคอยแซะโทรหาแม่แม่ เอฟ ซี และตอนนี้ก็จะลากหางไปเลียหีส้มเน่าเหรอเชิญเลียเลยค่ะนะกูให้มึงมัดกันมารวมเลยพวกอ่าอวตารอวตารหรือว่าพวกหิวแสงหลอกลวงพวกมึงคือมิจฉาชีพนะคะในคราบพานโลง มึงรู้ไหมแม่ เอฟ ซี เขาบอกเขาเบื่อมึงจะตายนะเออ ไม่ต้องไปคิดจะหวังอะไรกับเขาหรอกนะผัวเขาก็หน้าตาดีใจดีดีส่วนมึงก็อับปีจังไรผานไปกี่แสนละเงินประกงประกันตัวเงินค่าทนายเงินนู่นเนี่ยอมของเขาไปกี่คดีละจ้าไอสัตว์ มีการใช้คืนไหมนะของกูนี่กูยังจดไว้นะเจ้าหนี้กูแต่อีดอกทองสีทองอีส้วมเน่าส้วมแตกปากปลามันมาตอรดตอแหลเองเดี๋ยวเวลาถึงเวลาคืนเงินกูก็จะให้มากราบหีกูเหมือนกันแหละนะจ๊ะเจ้าหนี้ทั้งหลายนะจ๊ะอันนี้พูดบอกหลอดไฟไปเพราะกูเบื่อมากเห็นเคสอีโทงเทงและอีดอกมีทั้งแชททั้งหลักฐานนะเพราะฉะนั้นกูก็เลยต้องขอความร่วมมือจากเจ๊ใหม่คนสวยนมเล็กๆนะคะตอนนี้รอชมนะคะจับจ้องอย่ากระพริบตาช่องเจ๊ใหม่สารวันของเรานะคะจะเอาหลักฐานมาดูซิว่าอีโทงเทงกับไอ้เป๊ปซี่หรือว่าเออของอีเฉากล้วยไว้ก่อนเนาะเออเฉากล้วยไว้ก่อนไว้ก่อนรอเดือนหน้านะใครไม่หยุดนะใครคิดจะทำร้ายกูคิดว่าแม่แม่ เอฟ ซี มึงมีเงินเยอะกูจะจัดให้หมดเลยใครที่มาข้องเกี่ยวกูไม่ไว้หน้าหรอกนะเพราะว่าเฮี้ยมาเฮี้ยกลับไม่โกงนะจ๊ะ นะจ๊ะอืมส่วนไอ้เป๋น้ำแดงก็เหมือนกันนะไอ้หน้าหีนะเป็นไงจ๊ะหลอกลวงอีส้วมแตกได้หรือยังอย่าลืมนะอีส้วมแตกถึงเวลากูคืนเงินก็เลียงหน้าเข้ามากราบหีกูด้วยนะส่วนมึงน่ะ มากราบหีกูก่อนเพราะกูช่วยมึงเรื่องหมายจบนะจ๊ะแอะแอะส่วนอีหมูอีจ่าเหินก็เลียหีกันเองเถอะกูเบื่อเบื่อโอเคค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมนะคะคิดว่าเย็นนี้หรือพรุ่งนี้เจ๊ใหม่ชาละวันของเราจะจัดให้ดูว่านี่ชื่อใครวะนี่แชทใครวะนี่ใครตอแหลว่าใครดอกทองแล้วถ้าควายยังแดกหญ้าอยู่ก็เรื่องของมึงนะกูก็จะเอาแต่ เอฟ ซี ที่เขาอยากหูตาสว่างเพราะว่าช่องประหยัดเป็นช่องอิสระนะคะ ไม่ตอแหลก็ขอบคุณนะจ๊ะน้องโรสวาลตี้ที่อ่าทำให้ทุกคนหูตาสว่างว่างๆเข้ามาดูช่องอ่าป้าหยาดอีกนะคะจะค่อยๆแฉไปค่ะนวดให้มันตรอมใจตายกันถ้ามันยังไม่ยอมรับความจริงเหมือนอีโทงเทงนะคะก็นี่แหละค่ะหลักฐานพวกนี้นะคะจนมุมด้วยหลักฐานถ้ามันยังไม่รับความจริงก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาเอานะคะรอชมฝีมือเจ๊ใหม่สารวันของเรานะคะอืม ผู้ที่ยืนอยู่ตรงกลางนะคะ เพื่อความถูกต้องความยุติธรรม จะได้รู้ว่าคนไหนมิจฉาชีพตัวจริงตัวปลอมนะคะ ใครไม่ทำลายกูก่อน ใครไม่ใส่ร้ายกูก่อน ใครไม่เสี้ยมก่อน โดยเฉพาะอีโทงเทงเนี่ย เสี้ยมให้กูจัดการอีสะเด้าลมยังไงนะ แนะวิธีด้วยนะ เอามันอยู่หมัดแน่พร้อมชื่อนามสกุลไม่พอ ยังแอบอ้างไปถึงคนอยู่ในคุกด้วย โอ้ ไปดูเอาเองค่ะ หลักฐานมันชัดเจนทั้งคำพูดทั้งแชทเชาะแฉะเชาะแฉะโอ้โหเชาะแฉะเชาะแฉะเสียงเหมือนอะไรนะ ช่องอีฉันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ คนปากหมาไม่อันตรายเท่าตอแหลนะคะ แทกแทงหีติดโซฟาแล้วยังจะบอกว่า โอ้ยดิฉันไม่เคยให้ชื่อมานะคะ ดิฉันแนะนำให้ไปหาเอาเอง กูไม่ได้หาเอาเองค่ะ ดูจากรอชมหลักฐานนะคะ จากช่องเจ๊ใหม่ชาละวันแล้วกัน แล้วก็ใช้สมองนะสันก็มารอดูด้วยนะที่ถามทิ้งไว้อะมีหลักฐานไหมว่าไอ้เป๊ปซี่มันบอกว่าเออมันไม่ได้บอกอะหรือมีแต่คำลอยๆเบื่อมากเลยนะไอ้พวกคำลอยๆเนี่ยของแท้เนี่ยต้องช่องประหยัดนะจะพูดอะไรไม่เคยใส่ร้ายใครมีแต่หลักฐานความจริง แต่ไม่รู้จะยอมรับกันได้ไหมเพราะโซเชียลกลุ่มนี้นะบอกเลยตอหลุดตอแหลเท่าที่สัมผัสนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสู้กันบนศาลนะคะ แต่อีช่องประหยัดเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะในในช่องนอกนั้นก็ตะลึงตึงตังเพื่อความสนุกสนานในการทำคอนเทนต์ในการไลฟ์สดในการพูดให้แม่แม่ เอฟ ซี ฟัง ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะที่ยังมีสติที่ยังไม่เป็นควายหรือไปหลงรูปรสกลิ่นเสียงหลงรูปควายควายที่มันหลอกล่อไม่รู้เจอยาอะไรเข้าไปนะคะ ถึงทำให้สมองกลวงเพ้อมานอกมโนเพ้อเจ้อนะคะ โอ้เบื่อมากเลย ก็อยากให้ฉลาดนะคะ อย่าเมียบว่ามีเงินแต่โง่กันอีกต่อไปเลยสูเอ้ยเด้อเขามาเบิงดูดูไปเบิงซ่องโลดวาเลตีละสิหูความจริง ไปเบิงซ่องไม่สารวันมาเบิงซ่องประหยัดสกลนคร แล้วทุกคนจะรู้ความจริงว่าประหยัดเนี่ยมันพูดไม่สลัดสลวยแต่มันพูดความจริงเออบางทีมันเต้นเต้นสะเด้าลมนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ความจริงอ่ะไปดูเอาเพราะว่าไม่พูดเยอะ นางชอบพูดแบบอยู่บนศาลไทยฟงค่ะโชว์หลักฐานคลิปเสียงจบนะคะอีสะเด้าลมมึงรอชมจากเจ๊ใหม่ชลวันแล้วมึงจะรู้ว่าใครตอแหลดอกทองที่สุดเรียงลำดับได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะเอออย่าเพิ่งหัวใจวายนะจ๊ะอีโทงเทงนะจ๊ะตอนนี้ได้ข่าวว่าเป็นมะเร็งระยะที่เท่าไหร่เออมะเร็งลงหีเหรอโอ้ยหีเป็นมะเร็งปล่อยมันเถอะไปตายแล้วเกิดใหม่เถอะมึงตอแหลดอกทองขนาดนั้นนะแดกเป๊ปซี่ตายเถอะโอ้ยโอเคซ้ำนี่กันเด้อสิไปขับรถเลาะเล่นก่อนได้เวลาขับรถเลาะตลาดนัดแล้วจ้ะเจ้านาย